สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจริงหรือมั่ว ที่เราจะพาคุณมาคุย มาแกะ และมาหาคำตอบว่า เรื่องที่เราได้ยินกันทุกวัน มันจริงหรือแค่มั่วกันแน่ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่เปรียบเสมือนพ่อมดแห่งวงการสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ที่ใครหลายคนหลงไหลในความแปลกประหลาดและเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือ กิ้งก่าครับ เมื่อพูดถึงกิ้งก่า ภาพแรกที่แวบเข้ามาในหัวของคุณคืออะไรครับ อาจจะเป็นลิ้นของมันที่ยาวดุจแส้ที่สามารถตวัดจับแมลงที่บินอยู่กลางอากาศได้อย่างแม่นยำ หรืออาจจะเป็นดวงตาคู่โตที่หมุนได้รอบทิศทางแบบอิสระ สามร้อยหกสิบ องศา ที่ทำให้มันกลายเป็นนักล่าผู้เชี่ยวชาญ สามารถมองเห็นเหยื่อด้านหน้า และระวังภัยด้านหลังได้ในเวลาเดียวกัน แต่คุณทราบไหมครับว่า ภายใต้ความสามารถในการล่าเหยื่ออันน่าทึ่งนั้น ยังมีความลับอีกอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่ เรื่องราวของสีสันที่พวกมันแสดงออกมา สิ่งที่คุณเคยรู้มาตลอดชีวิตเกี่ยวกับสีของกิ้งก่า อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดมาโดยตลอด วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นกันครับ ผมขอถามคำถามง่ายๆครับ คุณเคยเห็นในการ์ตูนไหมครับ ที่กิ้งก่าเดินผ่านตารางหมากรุก แล้วตัวมันก็ลายเป็นตารางหมากรุกตาม หรือพอมันไปเกาะบนดอกไม้สีชมพู ตัวมันก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูทันทีเพื่อพรางตัว เรามักจะถูกสอนมาว่ากิ้งก่าเปลี่ยนสีเพื่อให้กลมกลืนไปกับพื้นหลังใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว ในเอกสารทางวิทยาศาสตร์ ยืนยันชัดเจนครับว่า นั่นคือความเชื่อที่ผิด กิ้งก่าส่วนใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนสีตามพื้นหลังแบบที่เราเข้าใจ แล้วถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนสีเพื่อพรางตัว พวกมันทำไปทำไมครับคำตอบที่แท้จริงน่าทึ่งกว่านั้นครับ เพราะการเปลี่ยนสีของกิ้งก่าคือภาษา ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด สีสันบนตัวพวกมันทำหน้าที่เหมือนคำพูด สีสันคือการแสดงออกทางอารมณ์ มันไม่ใช่การหายตัวแบบนินจา แต่มันคือการตะโกนบอกความรู้สึกให้โลกรู้นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว หรือความรัก ทีนี้เราลองสวมแว่นตานักวิทยาศาสตร์ แล้วเจาะลึกลงไปดูใต้ผิวหนังของพวกมันกันครับ ว่ามันเปลี่ยนสีได้อย่างไร มันมีถังสีซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังหรือเปล่าคำตอบอยู่ที่โครงสร้างผิวหนังอันซับซ้อนครับ ใต้ชั้นผิวหนังกำพร้าของกิ้งก่า จะมีชั้นเซลล์พิเศษซ้อนกันอยู่ และความลับที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่า ผลึกนาโนกวานีน เจ้าสิ่งนี้เปรียบเสมือนกระจกวิเศษขนาดจิ๋วจำนวนมหาศาลที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังครับ มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเม็ดสีเคมีเหมือนสีทาบ้านนะครับ แต่ทำหน้าที่สะท้อนและหักเหแสง ลองจินตนาการตามนะครับ ในเวลาที่กิ้งก่ารู้สึกผ่อนคลายสบายใจเฉิบ ผลึกนาโนเหล่านี้จะเรียงตัวชิดกันแน่นมาก การเรียงตัวแบบนี้จะสะท้อนแสงที่มีความยาวคลื่นสั้น นั่นคือแสงสีน้ำเงิน อ้าว แล้วทำไมเราเห็นกิ้งก่าเป็นสีเขียวล่ะ นั่นเพราะผิวหนังชั้นบนของมันมีเม็ดสีเหลืองตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ เมื่อแสงน้ำเงินที่สะท้อนจากข้างล่าง ขึ้นมาผสมกับสีเหลืองที่อยู่ข้างบน น้ำเงินผสมเหลืองจึงกลายเป็นสีเขียวที่เราเห็นเป็นสีปกตินั่นเองครับ แต่พอสถานการณ์เปลี่ยนไป เมื่อกิ้งก่าเกิดอาการตื่นเต้น ไม่ว่าจะโกรธหรือเจอคู่แข่ง ร่างกายจะสั่งการให้ผลึกนาโนพวกนี้ขยายตัวออกห่างจากกัน พอระยะห่างเปลี่ยน การหักเหแสงก็เปลี่ยน จากที่เคยสะท้อนสีน้ำเงิน มันจะเปลี่ยนไปสะท้อนแสงที่มีความยาวคลื่นยาวขึ้น อย่างเช่น สีเหลือง สีส้ม หรือสีแดง นี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลากิ้งก่าโกรธ ตัวของมันถึงแดงฉานขึ้นมาครับ นอกจากการสื่อสารอารมณ์แล้ว สีสันยังมีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คาดไม่ถึงครับ นั่นคือการเป็นเครื่องปรับอากาศส่วนตัวครับ กิ้งก่าเป็นสัตว์เลือดเย็น มันผลิตความร้อนเองไม่ได้ ดังนั้นในวันที่อากาศหนาว พวกมันจะเปลี่ยนตัวให้เป็นสีเข้ม เพื่อดูดซับความร้อนจากแสงแดดให้ได้มากที่สุด แต่ในวันที่แดดร้อนจัด พวกมันจะเปลี่ยนเป็นสีอ่อน เพื่อสะท้อนความร้อนออกไปไม่ให้ร่างกายไหม้ ฉลาดมากใช่ไหมครับ และไฮไลท์สำคัญของการเปลี่ยนสี คือเรื่องของสังคมและการต่อสู้ครับ เมื่อกิ้งก่าตัวผู้สองตัวมาเจอกัน เพื่อแย่งชิงอาณาเขต มันจะแข่งกันโชว์สีครับ ตัวไหนที่ทำสีได้สดกว่า สว่างกว่า และเปลี่ยนสีได้รวดเร็วทันใจกว่า นั่นคือสัญญาณของผู้ที่แข็งแกร่งกว่า แล้วตัวแพ้ล่ะครับ เมื่อกิ้งก่าตัวที่รู้ตัวว่าสู้ไม่ได้หรือแพ้ในการต่อสู้ มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำหรือสีดำๆตุ่นๆ นี่คือสัญญาณสากลในโลกกิ้งก่า ที่บอกว่าฉันยอมแพ้แล้ว นายคือผู้ชนะ อย่าทำร้ายฉันเลย สีคล้ำจึงเปรียบเสมือนธงขาวของพวกมันครับ ไม่ใช่เรื่องรบนะครับ เรื่องรักก็เช่นกัน ในช่วงเวลาหาคู่ ตัวผู้จะโชว์สีสันที่ฉูดฉาดที่สุด ลวดลายสวยที่สุดเพื่อจีบตัวเมีย แต่ตัวเมียก็มีสิทธิ์เลือกครับ ถ้าเธอกำลังตั้งท้องอยู่หรือไม่สนใจ เธอจะไม่ใช้วิธีเดินหนีเฉยๆ แต่เธอจะแสดงสีแห่งการปฏิเสธออกมาอย่างชัดเจน เพื่อบอกตัวผู้ว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะคิดว่า กิ้งก่าทุกตัวบนโลกต้องเปลี่ยนสีเป็นสายรุ้งได้แน่ ๆ แต่ช้าก่อนครับ ธรรมชาติมักมีข้อยกเว้นเสมอ มีกิ้งก่ากลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ากิ้งก่าใบไม้ พวกนี้ไม่ได้มีนิสัยชอบ show off หรือเปลี่ยนสีฉูดฉาดเพื่อข่มใคร แต่พวกมันวิวัฒนาการมาเพื่อการพรางตัวแบบของจริงครับ รูปร่างและสีของพวกมันจะเหมือนใบไม้แห้งเปียบเลย อาศัยความเนียนในการหลบซ่อนตัวมากกว่าการปะทะ และยังมีความลับสุดท้ายที่แม้แต่ตามนุษย์เรายังมองไม่เห็น นั่นคือความลับภายใต้แสง ยู วี ครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า กระดูกของกิ้งก่าบางชนิด สามารถเรืองแสงได้เมื่อกระทบกับรังสีอัลตราไวโอเลต ผิวหนังบางส่วนของพวกมันบางมาก จนแสง ยู วี ทะลุลงไปถึงกระดูกและสะท้อนแสงเรืองรองกลับออกมา ซึ่งเป็นสัญญาณลับที่กิ้งก่าด้วยการมองเห็น แต่สัตว์นักล่าอื่น ๆ หรือมนุษย์เรามองไม่เห็นครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้วครับ เรามาสรุปความจริงที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้อีกครั้งนะครับ ข้อแรก กิ้งก่าไม่ได้เปลี่ยนสีตามพื้นหลังเพื่อพรางตัวเป็นหลัก ข้อ สอง การเปลี่ยนสีคือภาษาเพื่อสื่อสารอารมณ์และบอกสถานะทางสังคม ข้อ สาม สีสันช่วยปรับอุณหภูมิร่างกายให้พวกมันอยู่รอดได้ และข้อสุดท้าย ความมหัศจรรย์นี้เกิดจากฟิสิกส์ของผลึกนาโนสะท้อนแสง ไม่ใช่แค่เคมีของเม็ดสี กิ้งก่าคือบทพิสูจน์ที่งดงามของธรรมชาติครับ มันสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นเสมอไป การเปลี่ยนสีของมันไม่ใช่มายากล แต่คือวิวัฒนาการที่ซับซ้อนและน่าทึ่ง หวังว่าครั้งต่อไปที่คุณมีโอกาสได้เห็นกิ้งก่า คุณจะไม่ได้มองแค่สีสวยๆของมันนะครับ แต่คุณจะสามารถอ่านความรู้สึกและสิ่งที่มันกำลังบอกเล่าได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก matcham ดอท ดี อี และ Spacebar ที่รวบรวมข้อมูลดีๆ และ Notebook แอล เอ็ม ที่ช่วยเรียบเรียง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจโลกแห่งสีสันไปกับเรา สวัสดีครับ